อ้าวพี่โบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พี่โบไปไหนมาคะเนี่ย
มาดูรถอะแป้ง
อ๋อได้ยินดีค่ะพี่โบ
อ่ะ
อยากได้เป็นแบบไหนคะพี่โบทั้งเก๋งทั้งกระบะเยอะแยะเลยค่ะ
แป้งตอนเนี้ยพี่อะมีงบอยู่ประมาณสามแสนหารถให้พี่สักคันหนึ่งสิว่าแบบสามแสนอะ
พี่โบใช้เองนะคะ
ใช่ใช้เองคืออย่างนี้แป้งพี่นะ มีงบสามแสนแล้วพี่อะซื้อไปอะไม่ได้อยากซ่อมแล้วนะก็ที่สำคัญพี่อะไปทำงานรถติดมากอยากได้
อยากได้แบบประหยัดประหยัดอืมได้งั้นเดี๋ยวลองดูคันนี้ก่อนนะ
ประหยัดน้ำมันแป้งดูให้พี่
คันนี้เป็น Vios นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ Vios ตัวเกรด J ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี ตัวนี้นะคะ เป็นรถใหม่หน่อยพี่โบไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมแต่ว่าทุกคันของขุมทรัพย์นะคะ เราดูแลรถอย่างดีแล้วก็ซื้อตรงมาจากที่ลูกค้าขายต่อโดยตรงค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการซ่อมที่หลังนะคะ เพราะว่ารถพร้อมหมดแล้ว คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองค่ะ ตอนนี้อยู่ในพอดีงบไม่เกิน สามแสน เลยค่ะ น่าสนใจนะคะพี่โบ เติม อี แปดห้า ได้ด้วยนะคะ
เหรอเออถ้าเติม อี แปดห้า น่าสนใจนะอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ไม่รู้มันนอกเหนือจากคันเนี้ยมันมีคันอื่นไหมอ่ะ
ได้ได้ค่ะ พี่โบเดี๋ยวหนูพาไปดูเดี๋ยวข้างคันนี้ก็ได้ค่ะข้างๆคันนี้ใช่ค่ะเป็น
เหรอเหรอ
Vios อยู่ในราคางบไม่เกิน สามแสน ค่ะตัวนี้นะคะรถที่แบบว่าวิ่งในเมืองได้วิ่งต่างจังหวัดได้ประหยัดเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซีเหมือนกันค่ะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน อันนี้เป็นปี สองพันสิบ ก็จะจะเบากว่าคันนี้นิดนึงแต่ว่าประหยัดน้ำมันเท่ากันเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน
อืม หรอแล้วนี่ราคาเท่าไหร่อะคะ
สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองค่ะ
มีแบบห้าประตูไหม
ห้าประตูมีค่ะนี่ค่ะพี่โบอันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นยาริสยาริสตัวนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี ด้วยนะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่เหมือนกันค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็นตัว ที อาร์ ดี ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เท่ากับ Vios เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้ประหยัดน้ำมันเหมือนกัน สีขาวคือผู้หญิงอาจจะชอบด้วย
แล้วถ้านอกเหนือจากขาวดำอะไรอย่างเงี้ยมีสีอื่นไหม
จะมีข้างๆคันนี้ค่ะ เป็นอัลติส
เอาเต็นท์เอาเหรอเออเออเออนะ
ใช่ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่แบบว่าเพิ่มขึ้นมานิดนึง ซีซีกระเถิบขึ้นมาหน่อย
หรอนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์พันหกค่ะ ตัวนี้เป็นอัลติสนะคะ ตัว G ถ้าเกิดว่าพี่โบจะเบื่อเป็นพวกสีขาวสีดำสีบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็น Corolla Altis ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เฮ้ยอันนี้ดีเลยได้เอาติดเครื่องใหญ่ด้วยได้พันหกเลย
ใช่ใช่ตัว R ใช่ลักษณะคือมันจะใหญ่กว่าใช่ค่ะตัวถังจะใหญ่กว่า
จริงๆพี่ก็ เออจริงๆพี่ก็แบบต้องไปต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ไอ้ก็ดีเหมือนกันเนอะ
ใช่แล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันว่าเป็นเครื่องแค่พันหกค่ะ
เออ อย่างคันนี้จัดไฟแนนซ์ยังไงอ่ะ
คันนี้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ทุกไฟแนนซ์แล้วแต่อาชีพพี่โบค่ะ ตอนนี้เอกสารก็ไม่ยุ่งยากค่ะต้อง
ร้อยอย่างนี้ผ่อนเดือนเท่าไหร่คะแป้ง
ผ่อนอยู่ที่เกือบเกือบห้าพันประมาณเนี้ยประมาณห้าพันกว่าใช่ใช่
โอ้ยก็ผ่อนสบาย เออผ่อนสบายเลยดีอ่ะ
ได้ค่ะ
หรอแล้วมีรับประกันอะไรไหมอ่ะ
มีแน่นอนค่ะของขุ ขุมทรัพย์ของเรานะคะ เรื่องรับประกันนะคะ จะมีให้ทุกคันนะคะ จะเป็นในส่วนของรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้ หนึ่งหมื่น กิโลหรือว่า หนึ่ง ปีค่ะ พี่โบจะได้ทุกคันไม่ว่าพี่โบจะเลือกคันไหน มีให้ครบทุกคันเลยค่ะ
หรอแล้วถ้าเกิดว่าพี่ซื้อเงินสดแบบเนี้ยถ้าซื้อเงินสดสมมตินะพี่
อ๋อยินดีค่ะพี่โบ
มีส่วนลดไหม
ใช่เงินสดเราจะแอบกระซิบให้ว่ามีส่วนลดให้แน่นอนค่ะ อาจจะได้ลดมากขึ้นนิดหน่อยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราเลือกรุ่นไหนแล้วแต่พี่โบเลือกรุ่นไหนค่ะ ก็เดี๋ยวก็แอบบอกให้อีกทีนึงแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอน
อ๋อ คือตอนเนี้ยแป้งพี่อะยังลังเลว่าจะเอาเก๋งหรือกระบะเพราะว่าจริงๆอะ
อ๋อ
พี่เองอะขายของด้วยพอขายของมันก็ต้องเวลาแบบไปส่งของใช่ป่ะเป็นกระบะมีแนะนำไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะถ้าเกิดว่าพี่โบต้องการที่จะใช้งานในส่วนของการบรรทุกของกระบะของขุมทรัพย์เราก็มีเดี๋ยวแป้งจะพาพี่โบไปดูนะคะรถกระบะอยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ
เออ
ตัวนี้เป็น Toyota Vigo ตัวนี้เลยค่ะ ตอนนี้รถคันนี้นะคะ เป็นรถกระบะบรรทุกตอนเดียวก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบ ค่ะ สีบรอนซ์เงินค่ะ ตอนนี้สำหรับคนที่ชอบค้าขายนะคะ กระบะวีโก้ก็จะกว้างขวางอะไร สีบรอนซ์เงินเนี่ยส่วนมากคนที่ค้าขายเขาจะชอบกันด้วยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นสีที่แบบทำเงินทำทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบว่า
ราคาตัวนี้ไม่แพงเลยค่ะพี่โบ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน แค่นั้นเองค่ะ อยู่ในงบไม่เกิน สามแสน ค่ะเนี่ยค่ะที่จะแนะนำพี่โบอีกคันหนึ่งนะคะเผื่อสมมุติว่าอย่างนี้ค่ะรถคันนี้นะคะพิเศษนิดนึงค่ะพี่โบในกรณีที่ว่าเราบรรทุกเป็นสินค้าที่ว่ามันจะต้องแบบสูงพ้นกระบะขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแผงข้างมีอะไรอย่างเงี้ยคือพร้อมเสร็จสรรพมาให้เลยค่ะเป็นอย่างประเภทพวกผักพวกผลไม้อะไรเงี้ยหรือเราไม่ต้องไปเสริมอะไรแผงข้างเพิ่มเพราะว่าตัวนี้มีให้พร้อมเสร็จสรรพเลยตัวนี้เป็นปี
ต้องใช้
สองพันแปด เป็นปี สองพันแปดแล้วราคาเบามากนะคะพี่โบคันนี้อยู่ที่
อ๋อปีสองพันแปด
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แค่นั้นเองค่ะปี สองพันแปด
ก็เอาอย่างนี้ใช้เอกสารอะไรบ้างในการแบบจะพี่จะซื้อผ่อน
ได้กำลังจะบอกเลยว่าเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเอกสารพี่โบนะคะตอนนี้ขออนุญาตนะคะพี่โบทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรอยู่อะคะตอนนี้
คือตอนนี้นะพี่เป็นทั้งพนักงานประจำแล้วก็มีแบบอาชีพเสริมขายสินค้าออนไลน์
อื
เออแล้วพี่จะต้องใช้เอกสารอะไรยังไงบ้าง
ม อ๋อไม่ต้องห่วงค่ะถ้าเกิดว่าเอ่อพี่โบจะจะยื่นเป็นงานประจำหรือว่าในส่วนของที่เป็นขายของออนไลน์นะคะเพียงแค่พี่โบมีหน้าเพจนะคะแล้วก็เป็นแคปหน้าเพจมาให้เราดูนะคะแล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรปกติใช้ได้เลยค่ะค่ะ
และอย่างนี้ก็คือต้องใช้ book bank ไหม book bank
ไม่ต้องห่วงเรื่องพวกบิลพวก อะไร อา statement ใช้ค่ะ statement ใช้แต่ว่าอาบอกให้กระซิบให้นิดนึงนะคะถ้าเกิดว่างานประจำพี่โบนะคะเป็นเป็นงานบริษัทนะคะเป็นงานบริษัทมหาชนนะคะก็คือแอบกระซิบแป้งมาได้ตอนนี้ไม่ต้องใช้ statement ของเรานะคะช่วยเอ่อเอื้ออำนวยในเรื่องเอกสารได้ง่ายมากๆ
แล้วต้องใช้เงินออกรถไหมอ่ะ
อ๋อที่บอกมาทั้งหมดไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะพี่โบ
เอาเหรอเฮ้ยดีจังเลยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะยื่นเอกสารแล้วก็รับรถได้เลยเป็นฟรีดาวน์ค่ะพูดง่ายๆ
เหรอ
ค่ะ
และอย่างนี้ถ้าแบบว่าพี่มาถึงพี่ก็ทำเอาเอกสารมายื่นจัดไฟแนนซ์
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ออกรถได้เลยเหรอ
ใช่ ก็คือรอรอผลไฟแนนซ์อนุมัติค่ะ
เออดีอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเพิ่มเติมเอกสารอะไรก็คือเรายินดีที่จะให้คำปรึกษา
หรอ อืม
ค่ะ แล้วพอผลอนุมัติอ่าออกมาจากไฟแนนซ์ปุ๊บก็รับรถได้เลยจากขุมทรัพย์ได้เลยค่ะ
โอ้ดีมากเลยอ่ะเอออย่างนี้อย่างนี้น่าสนใจนะคะอย่างนี้เอาเป็นว่า
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
พี่ตัดสินใจเลยดีกว่า
ได้ได้ค่ะ
เนอะเดี๋ยวพี่ตัดสินใจเลยดีกว่าว่าจะยังไงเอออีกอันนึงแล้วมีของแถมมีอะไรอีกไหม
ของแถมก็อ่ามีค่ะมีรับประกันอย่างที่บอกค่ะ แล้วก็ของเรานะคะ ของแถมก่อนออกรถเนี่ย เราจะมีเคลือบสีเคลือบสีให้อย่างดี แล้วก็มีพวกอบอบโอโซนข้างในอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้ว ซี ยู ก็ยังมีรถอ่าช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ค่ะ มีเบอร์ติดต่อโทรได้เลยค่ะ เป็นส่วนของประกันค่ะ
ได้ได้อย่างนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ตัดสินใจเลยละกันปะไปจองรถกัน
ได้ค่ะพี่โบยินดีค่ะ เดี๋ยวเดินเชิญข้างบนเลยค่ะ
ค่ะ